สวัสดีครับมาแล้วเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้ Tarkir DragonStorm Bundle ครับ เรามา unboxing กันครับ กล่องนี้นะฮะก็ซื้อมา <laughs> จำไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อมาที่ไหนได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Play Booster นะครับ ยังไม่แกะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับ คลิปนี้เราจะแกะตัวนี้ครับนี่ Tarkir DragonStorm ที่เป็น bundle เอ๊ะทำไมอันนี้มันแปลกๆทำไมอ๋อมันยู่ยู่เฉยๆนะครับยู่ยู่เฉยๆนึกว่าแบบเฮ้ย <laughs> โดนแอบเปิดก่อนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอย่างโอเคมาหากรรไกรแป๊บนึงครับ ไม่มีแฮะกรรไกรไม่อยู่โอเคงั้นเราแกะแบบไม่ใช้กรรไกรครับเรามี strip ตรงนี้ครับมีเส้นตรงนี้ นะครับลายเหมือนเกล็ดมังกร ลายเหมือนเกล็ดมังกร เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงินนะครับแต่ตัวกล่องเป็นสีฟ้าโอเค เปิดโดยไม่ใช้กรรไกรไม่ต้องใช้อะไรเลยเป็นกระดาษนะครับไม่ใช่พลาสติกเหมือนสมัยก่อน นะครับในกล่องนี้จะมี9ซองนะครับให้มา ซองละ14ใบ มี Alternate Art Promo Temur Battle Crier นะครับให้ลูกเต๋าใหญ่มา Oversize นะครับแล้วก็ให้15 Traditional Foil แล้วก็15 Regular นะครับคือมี ฟอยล์ให้15แล้วก็ธรรมดา15นะครับอ่ะ เนี่ยครับ มีโฆษณาตัว Commander นะครับแล้วก็ตัว Play Booster Collector Booster นะครับอ่ะโอเค กล่องเขาครับเปิดมาปุ๊บ เฉียงๆเหมือนเดิม Tarkir DragonStorm สวยงามมาก นะครับตัวขั้นเอ๊ะทำไมเขาสลับแบบนี้อ่ะปกติมันจะเป็น9ซองอยู่ด้วยกันไอ้นี่สลับแปลกๆนะครับ ลูกเต่าครับโอ้โหสวย สวยมากเหมือนแบบลูกตามังกรนะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนี้ป่ะเออสวยมากสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นตัว เม็ดนับต่างๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปซื้อของ ฮาเลลูยามาแล้วนะครับจริงๆพวกนี้ก็มาเม็ดพวกนี้ก็มาใช้ได้ผมก็ลืมคิดไปนะครับเดี๋ยวเอาเม็ดพวกนี้ไปใช้ดีกว่าแล้วก็อาจจะเอาหาพลาสติกกลมๆเนี่ยมาแปะเอานะครับน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้ lifelink ใช่ไหมนี่ flying นี่น่าจะ deathtouch นี่น่าจะreach อะไรประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็บวกหนึ่งอันนี้อะไรอ่ะ can be target เหรอหรือ indestructible ไม่แน่ใจประมาณนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับอันนี้ ส่วนในกล่องนี้ครับกล่องเล็กจะไม่มีละมีเฉพาะกล่องใหญ่อย่างเดียวนะครับTarkir DragonStorm นะครับให้มันโผล่มานิดนึง เราก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับมี9ซองแล้วก็ซองสีขาว2อันนะครับซองแรก นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น promo ที่บอกนะครับ Temur Battlecrier นะครับลาย3สีได้4 3เป็น promo bundle นะตัวนี้บอกว่าใน turn เราเนี่ย spell ที่ เราไล่เนี่ยลดค่าไล่1 colorless for each creature you control ที่มี power มากกว่า 4 นะครับ ก็ เป็นพวก เบ่งพลังเบ่งกล้ามนะครับplain foil island foil แล้วก็เป็นรูปเงามังกรนะครับ Swamp foil Mountain foil Forest foil แล้วก็ normal นะครับ ที่เป็นฟอยล์อย่างละ 2 ใบ นี่คือซองแรก นะครับซองขาว ไม่ใช่ไล่ออกนะ <laughs> นะครับซองขาว ซองที่สองก็เป็น จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ฟอยล์นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็คู่คู่คู่คือเหมือนกัน เหมือนกันฝั่งนี้ฟอยล์ฝั่งนี้ไม่ฟอยล์แค่นั้นเอง แล้วก็มีstep ที่สอนวิธีการเล่นเป็นขั้นตอนนะครับของ1 turn โอเค ซองแรกครับของ สมัยนี้จะเป็น Play Booster หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาผลิตใน USA นะครับ Made in USA ซึ่งเผื่อเพื่อนๆไม่ทราบ ตอนนี้ ล็อตที่ผลิตใน Japan นะครับ ผลิตในญี่ปุ่นคุณภาพดีกว่า นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ดิ น่าจะดีขึ้นนะครับ แต่สีก็ยังแบบตุ่นๆเหมือนเดิมนะครับ ตามความคิดผมนะ Common uncom หนึ่งครับ คีรู <laughs> Goalkeeper นะครับ Channel Dragonfire Host of the Hereafter Stillness in Motion เนี่ยครับ สีมันจะแบบตุ่นๆหน่อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน rare ใบที่สอง Nature Rhythm นะครับ แล้วก็ Foil Uncom แล้วก็ Basic Land ไม่ใช่ Land Common คู่สีครับ Jungle Hollow ลงมา gain 1 life นะครับแยก rare ไว้ฝั่งนี้ แยก rare ไว้ฝั่งนี้ Uncom ไว้ฝั่งนี้ แล้วก็มี art card นะครับ สวยดี ครับ uncom ไว้ ฝั่งนี้ common ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ซองที่สอง Token Dragon 44 Flying สวยดีนะครับ Focus the Mind Common นะครับ uncom หนึ่ง Mystic Monastery นะครับ เป็น land uncom come into tap นะครับ สี Jeskai Gurmag Rakshasa Sergo Vanguard uncom 4ครับ Rare ครับ Ambling Storm Shell อันนี้น่าจะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับไล่5ได้5 9 ward 2 foil common ครับ ซองนี้ไม่มีอะไร land ครับ แล้วก็ token Reliquary Dragon นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็น Dragon 4 4 foil common นะครับ ซองที่2เอ้ซองที่3นะครับ Token Dragon อีกแล้ว ปกติเนี่ยใน1 bundle เนี่ยจะมี mythic 1ใบ ถ้าอันไหนกำไรก็คือ mythic มี2ใบ แล้วก็จะมี foil rare อยู่1ใบนะครับ ปกติจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าสล็อตมันเป็น9ใบแล้ว น่าจะดีขึ้น9ซองนะครับ หมายถึง9ซอง uncom 1 Wayspeaker uncom 2 Dragon Claw Strike uncom 3 Overwhelming Surge rare ครับ Kotis the Fangkeeper ไล่ตั้ง4ได้2-1เองนะครับ เมื่อ deal combat damage Exile top X card foil common Molten Exhale แล้วก็ foil land เป็น Bloodfell Cave นะครับ ธรรมดาอันนี้ซองนี้ไม่มีอะไร Token Treasure ครับ มา เอ๊ะ เอ๊ะฟอยเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ full art foil full art น่าจะมีอะไร ผมขอเดา ผมขอเดา อูกิน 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Uncom 1 uncom 2 uncom 3 uncom 4 rare ครับปึ๊บ Dragon Fire Blade โอเค เอ้ย common แฮะโถ่เอ้ย ตายละ ตายละ common common อะไรสวยขนาดนี้ โอ้โห Bowlborn Dragon ธรรมดาโคตรเศร้านะครับ แต่สวย โคตรเศร้าแต่สวย โอ้โห เอาซะสวยเลย เอาซะแบบนึกว่าขอบอูกินโถ่เอ้ย เหลืออีกแค่ซอง โอ้โหมาครึ่งทางแบบเหงาเงาๆอ่ะ นะครับ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด uncom 1 Mardu Monument Formation Breaker 100 Battle Veteran uncom 4 Duty Beyond Death Mythic มาแล้วครับ ใบที่1 storyline ด้วย เป็น Call the Spirit Dragon อันนี้พอมีราคา นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 10 ประมาณอยู่ในช่วง 10 เหรียญได้นะครับ อยู่ในช่วง 10 เหรียญได้8ถึง12 ประมาณนี้ ตอนออกใหม่ๆนะครับ Dragon you control indestructible at the beginning of your upkeep for each color บวก1 counter on a dragon you control for that color. If you put บวก1 counter on 5 dragon this way, you win the game. มีหน้ามันถึงแพงเพราะมันจำเป็นไปใส่ใน deck Commander Dragon นั่นเองนะครับ คิดว่าอย่างนั้น Foil uncom ครับ Frontier Bivouac นะครับ Foil uncom เป็น land สามสี ถัดมาครับ แต่แตน mythic อีกใบ มา ครับ uncom หนึ่ง Fresh Start -5 -0 lose all ability แปลว่า Dragon ก็ตายนะ คือตายจากการอื่นแค่ lose all ability งงไหม ไม่งงนะ Skirk Smith Rhino อันนี้ผมชอบนะ ไล่สามสีได้3/4 trample ด้วยลงมาปุ๊บ ดูดดูดสองผมชอบ ผมชอบ ผมชอบ Abzan ด้วย ชอบตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ Rare ครับ แดง Land โอเค Cori Mountain Monastery นะครับ Foil common Dragonstorm Group นะครับ แล้วก็ land full art art card นะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ common โอเค foil common mythic อีกใบนะครับ ยังขาด mythic กับ foil rare อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่งครับ Wingblade Disciple นะครับ Cori Mountain Stalwart นะครับ Abzan Monument common เฮ้ย สวยแฮะ เออ Dawnbreaker นะครับ Sorcery Omen rare ครับ สีเขียว ไล่สีได้ห้า List Power Foil common เอือเอือใบดีๆ ไปไหนหมดจ้าใบดีๆ ไปไหนหมดจ้าเออ mythic มาหนึ่งนะครับ ขาด mythic กับ foil rare นะครับ ขอเป็น mythic สามใบก็ได้นะ เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่งครับ วางผิดกองอีก uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม Breaching Dragon Storm แล้วก็ mythic มา ยังไม่ใช่ Scavenger Regent นะครับ ไล่สี่ได้สี่สี่ Flying Ward Discard each non Sorcery Omen each non Dragon Creature ลบ X อันนี้ผมชอบนะ เออ ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ Dragon Claw Strike ซองสุดท้ายต้องมี mythic และ foil rare ในซองเดียวกัน ถึงได้เรียกว่า มาตรฐานนะครับ มาฮะ uncom หนึ่ง Aegis Sculptor Descendant of Storm Rare ครับ Frostkeep Siege นะครับ แล้วต้องเป็น mythic mythic มา mythic มา mythic มา Mythic นี่ไง นี่ไงนะครับ Mythic ใบที่2ฟึบ ชิโก Paragon of the Way สีเจสไคนะครับ ไล่5ได้4 5 Flying Vigilance เมื่อชิโก Enter Exile Target Non Land Card with Mana Value 3 or less จาก graveyard เรา Copy นะครับ แล้วก็ไล่โดยไม่ต้องจ่ายค่าไล่ แต่ต้องจ่าย 5 ไง ไล่5ได้4 5 ไง Enter ด้วยครับ แปลว่าขุดมาก็ได้ ขุดมาก็ได้ แล้ว foil rare ไปไหน foil rare ไปไหน foil rare ไม่มีนะครับ foil rare ไม่มี เออ ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ แต่ได้ mythic 2ใบอยู่นะครับ สรุปกล่อง bundle นี้ครับ ได้ mythic มา 2 ใบ แล้วก็ rare 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แปลว่าได้ slot rare และ mythic 10 ใบนะครับ จาก 9 ซองนะครับ ถือว่าธรรมดา แต่ว่าที่ได้คือ Call the Spirit Dragon แล้วก็ Shiko Paragon of the Way 2 ใบนี้ครับ โอเคนะฮะ ส่วนตัวนี้ไม่นับนะ เพราะว่าได้กันทุกคนอยู่แล้ว ถ้าซื้อกล่องนี้จะได้ใบนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมไปดูที่เปิดซอง promo นะครับ แล้วก็ bundle ก็คือคลิปนี้นะครับ แล้วก็แกะกล่องนะครับ Play Booster ก็คือกล่องนี้นะครับ แล้วก็ตัว Pre-release ด้วย อย่าลืมติดตามรับชมจุกกุย Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จุกกุย Channel นะครับ แล้วก็จุกกุย The Gathering นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย